ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับวันนี้จะเป็นสายของมีดไทยนะครับมีดอรัญญิกนะครับหลายๆรุ่นที่ขาดตลาดไปตอนนี้มีของเข้ามาแล้วนะครับรวมถึงมีรุ่นใหม่ด้วยนะครับสำหรับรุ่นแรกเลยนะครับจะเป็นมีดสปาต้าขนาด15นิ้วนะครับ มีดสปาต้าขนาด15นิ้วนะครับรุ่นนี้ขาดตลาดไปนานเลยนะตอนนี้มีของเข้ามาแล้วครับท่านใดนะครับที่กำลังรอมีดสปาต้าขนาด15นิ้วยาวๆแบบนี้อยู่สามารถทำการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับราคาเท่าเดิมนะครับชิ้นต่อไปเป็นมีดสปาต้าขนาด12นิ้วนะครับมีของเข้ามาเช่นกันครับหลังจากที่ขาดตลาดไปนานเลยนะครับรุ่นต่อไปนี้เป็นรุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับมีดมาเชเต้อรัญญิกนะครับขนาด12นิ้วนะครับผมเคยมีของขนาด15นิ้วเข้ามาแล้วนะครับแต่มีลูกค้าบางท่านถามว่าเอ๊ะมีขนาดที่สั้นกว่านี้ไหมมี12นิ้วไหมอยากใช้ที่แบบกระทัดรัดมีนะครับขนาด12นิ้วมีของเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเล่มนี้ผมจะทำคลิปรีวิวตัวเต็มแยกขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งนะครับ มีดแรมโบ้อรัญญิกนะครับมีของเข้ามาเช่นกันนะครับหลังจากที่ขาดตลาดไปหลายๆท่านก็ยังชอบครับชื่นชอบในความดุหนักแน่นในการใช้ที่ถนัดมือนะครับมีของเข้ามาแล้วครับและมีดปารังนะครับนี่ครับมีดปารังก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ยอดนิยมที่หลายๆท่านสั่งเข้ามาใช้งานนะครับมีของเข้ามาแล้วนะครับสินค้ามีไม่เยอะสามารถทำการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ รุ่นต่อไปนะครับจะเป็นมีดเหน็บนะครับตอนนี้มีเข้ามาครบทุกไซส์แล้วนะครับมีมีดเหน็บขนาด11นิ้วนะครับมีเข้ามารุ่นนี้ครับมีดเหน็บ11นิ้วนะครับที่ขาดตลาดไปที่หลายๆท่านชื่นชอบที่ผมมีคลิปทดสอบอยู่ในช่องของผมนะครับมีดเหน็บขนาด11นิ้วนะครับต่อไปเป็นมีดเหน็บขนาด10นิ้วนะครับ มีเล่มนี้ก็มีการทดสอบโดยผมเองนะครับมีคลิปอยู่ในช่องท่านสามารถย้อนชมดูเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนการสั่งซื้อได้นะครับส่วนเล่มนี้ครับเป็นมีดเหน็บขนาด9นิ้วนะครับกระทัดรัดกระชับกระทัดรัดกระชับมือเลยนะครับมีของเข้ามาเช่นกันนะครับรุ่นนี้ก็ขาดตลาดไปนานหลายๆท่านก็ถามหานะครับ แล้วก็อีก2รุ่นขายดีนะครับมีดเหล็กพานไถนะครับทั้งทรงหัวบัวทรงนี้นะครับทรงหัวบัวและทรงหัวตัดก็มีของเข้ามาเช่นกันนะครับนี่ครับสวยงามทั้ง2แบบเลยนะครับท่านสามารถไปดูคลิปตัวเต็มคลิปการทดสอบก่อนได้นะครับก่อนทำการสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ โอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตในรอบนี้นะครับรอบนี้มีหลายๆรุ่นที่เข้ามาทั้งเป็นรุ่นที่ขาดตลาดและรุ่นใหม่นะครับท่านใดสนใจแบบไหนนะครับสามารถแคปรูปทำการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับโดยการติดต่อผมจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับหลายๆรุ่นนะครับสินค้ามีไม่เยอะแต่คิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับสำหรับรุ่นที่เคยมีรีวิวผมเคยทำรีวิวแจ้งอัปเดตมาแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่องใต้คอมเมนต์นะครับท่านสามารถเลื่อนไปดูในคอมเมนต์แล้วกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับหลังจากที่ท่านกดที่ลิงก์แล้วลิงก์จะพาท่านไปหน้าวิดีโอนั้นเลยนะครับท่านใดที่สนใจเล็งรุ่นไหนไว้ก็สามารถทำการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเคยดูคลิปรีวิวแล้วหรือถ้าท่านใดยังไม่มั่นใจก็สามารถดูการทดสอบก่อนได้นะครับหลายๆรุ่นมีการทดสอบอยู่ในช่องผมนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจแชมป์ไนท์ช็อปนะครับหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับหรือดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาและกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ